สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมยังอยู่กับ Chelsea Flower Show นะคะ เพราะว่ามีเรื่องที่น่าสนใจ คือดอกไม้บางชนิดเนี่ย เอ่อ หรือผลไม้บางชนิดเนี่ยมันมีคุณสมบัติสามารถที่จะนอกจากจะรับประทานได้แล้วยังมีคุณสมบัติในการไล่ยุงด้วย ซุ้มเนี้ยเขาจะเป็นซุ้มที่รวบรวมสิ่งเหล่านี้มาเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เห็น sunflower ข้างหลังอะนะคะ ตอนแรกดิฉันก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่พอมาดูประวัติแล้วเขาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันมีสิ่งที่เกี่ยวข้อง มันเป็นเรื่องของผักสำหรับประดับประดาในจานสลัดมีรสชาติต่างๆนะคะ และแม้กระทั่งดอกไม้อย่างดอกดาวเรืองดอกอะไรพวกนี้เขาก็มีคุณสมบัติในการไล่ยุง มีคุณสมบัติในการเป็นสารต่างๆที่จะทำให้พืชเติบโตได้เยอะด้วยนะคะ ก็จะพูดรวมๆนะคะ เพื่อให้เข้าใจเพราะว่าจะพูดทุกอันอาจจะไม่ทันที่เห็นอยู่เป็น tomato นะคะ tomato เนี่ยเขาจะมีพันธุ์เยอะมากเช่น Marigold แล้วก็พวก French Marigold Firebird อะไรพวกนี้นะคะ ก็เอามาไว้กับดาวเรือง ก็จะมีดอกรักเล่ด้วยนะคะ ซึ่งทางเราก็จะมองว่าดอกรักเล่ รักเล่นี่ภาษาอังกฤษเขาเรียกเดเลียคันคัน ซึ่งดอกเดเลียจริงๆเนี่ยเขาสวยมากนะคะ แต่พอเป็นเดเลียคันคันเนี่ยมันกลายเป็นรักรักเร่ไป ไม่มีความคล้ายเดเลียเลยนะคะ ก็ถ่ายมาให้ดู ท่านผู้ชมก็ลองค่อยๆดูไปนะคะ คงต้องดูซ้ำเพราะว่าดิฉันพูดโดยรวมนะคะ เนี่ยเดเลียคันคันเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบ เขาบอกว่าอันนี้เป็นคาเดน calendula นะคะ calendula นี่ก็จะเป็นเขาเรียกดาวเรืองหม้อน้องที่ทำด้วยกันเนี่ย แกอุตส่าห์ไปเปิดหาใน Google นะคะ ก็ไม่เคยได้ยินนะคะ ดาวเรืองหม้อ ก็เอาเป็นว่าเราก็ได้มารู้จากงานนี้ ซุ้มนี้ทั้งซุ้มเขาจะเปิดด้านนี้โดยตรงนะคะ ส่วนเรื่องของพวก Tomato Black Moon นะคะ หรือชื่ออะไร Tomato Macy อะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่ประดับประดาในจานสลัดส่วนมากหรือจานอาหารที่เป็น Fine Dining ดีๆนะคะ อาจจะมีความงดงามเวลาที่เสิร์ฟพร้อมอาหารนะคะ เขาก็ทำซึ่งดิฉันเคยเล่าไปแล้วในคราวที่แล้วว่ามันจะมีทัวร์นะคะที่ประเทศฝรั่งเศสอะค่ะ เป็นกลุ่มคนที่เขาปลูกเฉพาะสิ่งเหล่านี้เลยนะคะ แล้วก็ พาทัวร์และจัดจานให้เราดูด้วยนะคะว่าหน้าตามันออกมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราพอจะเพิ่มความรู้ได้ด้วยเวลาเราทานสลัดเนี่ยเราก็จะมองเห็นคุณค่าของสลัดมากขึ้นว่าอ๋อจริงๆแล้วมันไม่ไม่ไม่ใช่ของที่ไม่ได้คิดมาจริงๆเขาคิดมาแล้วนะคะ พวก Butterhead Lettuce เมื่อกี้สูงๆที่ผ่านไปแล้วอะค่ะ ก็ตอนนี้กำลังนิยมในบ้านเรานะคะ ที่ฉันเคยเห็นที่มาออกทีวีนะคะ มีไร่อยู่ที่หนึ่งอะค่ะ เขาทำเฉพาะสินค้าในลักษณะนี้เลยค่ะ ปลูกเฉพาะดอกไม้ที่จะใช้จัดจาน ลองดูนะคะ เผื่อสนใจค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันค่ะ